ท่านต่อไปครับ จ้ามายม
มีแต่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีมาถวายนั้นอาจารย์พูดให้หนูเลย เจ้าค่ะ
นั่นแหละนะไหนเล่าให้พี่ฟังบ้างเมื่อกี้เดินจงกรมเป็นไงบ้างเดินร่วมกับคนอื่นๆแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใจหนูมันชอบลอยไป อื่นค่ะ ไม่ค่อยจะแบบโฟกัสกับ ธรรมะของอาจารย์หรือว่าเข้าใจธรรมะของท่านอาจารย์เนี้ยค่ะ
ยังไงบ้าง
อืม มันไม่ค่อยมีสติอะค่ะอธิบายประมาณแบบ มันใจลอยแล้วก็พยายามจะกลับมาที่จะแบบ
มันไม่ได้ลอยซะทีเดียวนะ มันเหมือนจะลอยนะเนี่ยแหละที่เราพูดนี่แหละเป็นคำเดียวที่ พี่จะพูดนะก็คือว่าพอมันรู้สึกลอยอ่ะมันก็ยังดึงกลับมา มันไม่ได้ลอยไปทีเดียว นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีอาการที่ ฉีกออกนอกทางจงกรม แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวมันรู้บ้างไม่รู้บ้าง แล้วพอตอนไม่รู้เนี่ยมันยังมี สติที่กลับไปดึง เรากลับเข้ามา นี่ไอ้จุดเด่น ตรงที่มันเป็นข้อดี อย่างเมื่อกี้ ก็อยู่กับจุดรวมพลนะเรามีความรู้สึกว่าใจมันเปิดใจมันโล่งๆออกไปได้ นี่ก็ยังอยู่กับพรรคพวก ยังไม่ได้หายไปไหน นะ มองเป็นข้อดีอย่างนี้
ส่วน ลมหายใจ ระหว่างวันมันมั่วมั่วไปไหมเจ้าคะ ก
ระหว่างวันใช่ไหม
็ส่วนใหญ่หนูจะรู้อิริยาบถจะ เด่นกว่าสิ่งอื่นแล้วก็ลมหายใจจะเป็น background แล้วก็ หนูต้องต่อสู้กับความคิดไม่ดีที่เข้ามาแกล้งตัวหนูเองเนี่ย เยอะ ตัวที่ร้ายร้ายนี่ก็คือความคิด
สังเกตนะความคิดไม่ดีเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆมันเข้ามา มันต้องมีการประพฤติปฏิบัติอะไรนำมาแล้วเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นผลสืบเนื่องมานะไอ้นี่เราก็จะได้พิจารณาว่ามันไม่ใช่ปฏิบัติสักแต่รู้สักแต่รู้อย่างเดียวมันต้องอยู่ในขอบเขตนะรู้ว่าอะไรควรรู้ว่าอะไรไม่ควรอะไรผิดอะไรถูกอะไรนะชอบอะไรไม่ชอบเนี่ย ถ้าหากว่าเราสามารถเห็นว่าการปฏิบัติธรรม มันเหมารวมเอาทั้งชีวิตในระหว่างวันกับทางจงกรมเข้าด้วยกันด้วย นะมันจะเห็นความสัมพันธ์ มันจะเห็นว่าที่เราบอกว่ามันคิดคิดคิดไม่หยุดคิดไม่ดีโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นผลลัพธ์ที่สืบเนื่องมามันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเองเสมอไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรามีอาการที่กระวนกระวาย นะไม่ว่าจากเรื่องผิดเรื่องถูกอะไรทั้งหลายแหละนะแล้วเสร็จแล้วมันรบกวนจิตใจไม่ให้เราสามารถที่จะนะปฏิบัติได้เต็มที่เต็มร้อย เราก็มองว่า จริงๆแล้ว มนุษย์นะ ความผิดเดียวความผิดครั้งใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่ที่การกระทำ แต่มันเป็นความไม่รู้ ว่าทำอะไรแล้วจะเกิดผลลัพธ์อะไรบ้าง นี้ทุกความไม่รู้เนี่ย มันเกิดการเรียนรู้หรือเปล่าถ้า มันเกิดการเรียนรู้ ก็ จำไว้แค่นั้น ว่าเราเรียนรู้อะไรมาบ้าง นะและส่วนที่จะมีความกระวนกระวายจะมีอะไรเป็นผลสืบเนื่องมาเนี่ยเรามองว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่
อืม
คล้ายๆกับเราถีบจักรยานเนี่ย ถ้าเราไม่ถีบต่อนะ มันส่งจักรยานไปได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ล้ม เดี๋ยวมันก็หยุดไม่ไปต่อ มองอย่างนี้อย่ามองว่ามันจะต้อง พะวงมันจะต้องคิดอะไรต่อไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืม มันก็
แค่เราเข้าใจว่าเราเรียนรู้อะไรมาบ้าง จากชีวิตในแต่ละวัน นะแค่นั้นนะเพียงพอแล้ว อย่าไปซ้ำเติมอย่าไป อะไร เพิ่มเติมนะ
อืม แล้ว แล้วก็ อาจารย์ว่ายังไงดีคะก็คือปฏิบัติไปอย่างนี้
ทำไปเหมือนเดิมแล้วก็เรียนรู้จากความคิดที่มัน มารบกวนจิตใจไม่หยุด เห็นไหมว่าความคิดเนี่ยมัน ยิ่งกว่า ตัวจริง หรือว่าเสียงจริงของอะไรใครทั้งสิ้นนะ ความคิดนี่แหละที่มันเป็นสิ่งติดตัวรบกวนจิตใจเราได้ตลอด24ชั่วโมง
อืม
มันไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงของใครอื่นไหนในโลก นะ
มันเหมือนกับว่า อะไรก็แกล้งเราไม่ได้เท่าความคิดนะคะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละแต่ทีนี้เราก็ต้องควบคุมไอ้ก่อนที่จะเกิดความคิดนั้นด้วยนะเรียนรู้ที่จะทำให้ตัดต้นทางตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยนะไอ้ตัวที่ก่อนที่ความคิดมันจะเกิดมันมีเหตุอะไรให้ความคิดเกิด
มันก็ อืม
เราก็ไม่กระทำสิ่งนั้นนะ
อืม อืม ยังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
อย่างถ้าเราคุมให้ตัวเองอยู่กับการปฏิบัติ
อืม
ได้เต็มที่แล้วเนี่ยจะเกิดความปั่นป่วนอะไรเนี่ยก็ตามเนี่ยนะเราตั้งใจว่าจะดูว่า มันปั่นป่วนไปได้แค่ไหนมันรบกวนจิตใจเราได้ยืดเยื้อแค่ไหน นะกว่าที่มันจะหมดแรงให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกันว่าเมื่อ
อืม
เราถีบจักรยาน แล้วเราไม่ถีบต่อนะเดี๋ยวเราจะดูว่าจักรยานเนี่ยมันพุ่งไกลไปได้แค่ไหนก่อนที่มันจะล้มลงเอง นะ
อื แต่ถ้าตั้งใจ ที่อาจารย์บอกว่าให้ตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นหนูเข้าใจแต่ว่า เรื่องที่เป็น สิ่งใดมันจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเป็นวิบากใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับ
มันอันนี้มันยังไม่ใช่วิบากอันนี้มันเป็นผลลัพธ์อันเกิดจากไอ้
ตาม
การไม่ระวังตัวนะแล้วก็นะพอมันมีกระแสความคิดรบกวนเนี่ยแล้วก็บอกว่าไอเนี่ยมันเป็นผลจากความประมาทไม่ระวัง
อืม
นะแค่นั้นเอง มันก็จะได้ไม่ ของเราเนี่ยนะ มันไม่ได้มีความผิดมันไม่ได้มีความบาปอะไรแต่ว่ามันไปก่อเรื่องให้ความคิด
ค่ะ
มัน ก่อตัวขึ้นมานะ
อืม
ซึ่งไอ้ความคิดที่ก่อตัวขึ้นมาเนี่ยเราก็มองเป็นผลลัพธ์ จากไอ้การไม่ระวัง เท่านั้นเอง
อืม
นะถ้าหากว่าเราไปคิดมากว่า มันจะมีอะไรที่ทำให้ มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมหรือว่ายุติความฟุ้งซ่านไปเลยได้ไหมแล้วไม่เจอไม่พบไม่เจอวิธี ในตัวนี้มันก็ยิ่ง ลำบากเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเราเนี่ยทำไว้ในใจเหมือนกับเราถีบจักรยานไปนะแล้วผลลัพธ์เนี่ยจักรยานมันแล่นไปนะอีกยาวแค่ไหนเนี่ยแล้วเราไม่ถีบต่อเดี๋ยวมันก็ล้ม
อืม
เหมือนกันความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นความคิดรบกวนจิตใจที่เกิดขึ้นมันก็มีแรงส่งไปอีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
เราก็รับผล นั่นเกิดจากการไม่ระวังของเราไป แต่จะนานจะช้าแค่ไหนนะกว่าที่มันจะหยุดหายไปเนี่ย ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับผลนะ
อืม อาจารย์คะแล้ว เออ เราทำยังไงให้เราแบบพึ่งตัวเองได้
จิต ที่มันมีความเปิดแล้วก็เป็นอิสระจากความคิดเท่านั้นที่แข็งแกร่งจริงเข้มแข็งจริง นะแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้จริงนอกนั้นไม่มีจิตชนิดไหนนะที่สามารถจะพึ่งตัวเองได้จิตที่ยัง เกลือกกลั้วอยู่กับความคิดจิตที่ยังอ่อนแอได้เพราะความคิดจิตที่ยังนะมีอาการล้มลุกคลุกคลานด้วยอารมณ์รู้สึกนึกคิดนะมันไม่เคยตั้งมั่นมันไม่เคยเป็นอิสระไม่เคยเข้มแข็งได้จริงแต่จิตที่เป็นอิสระจากความคิดนะมาอยู่กับความรู้สึกว่างๆโล่งๆตรงกลางนะเห็นความคิดผ่านมาแล้วผ่านไปนั่นแหละจิตที่เข้มแข็งที่สุดในโลก นั่นแหละจิตที่เข้มแข็งจริงและเป็นจิตที่พึ่งพาตัวเองได้จริง เพราะมันจะอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยู่ในกาอดีตนะไม่ว่าอดีตจะผิดหรือถูกยังไงเนี่ยปัจจุบันมันจะไม่สน มันสนอยู่แค่ว่าใจสามารถแยกกับความคิดได้ไหมนะแล้วที่เรากำลังฝึกอยู่เนี่ยฝึกเพื่อการนี้ ฝึกเพื่อที่จะแยกกายแยกจิตแยกจิตแยกคิด นะ
อันนี้ก็คือความฝันของหนูเลยค่ะที่หนูจะพึ่งลำแข้งตัวเองให้ได้ แล้วก็วันหนึ่งจะได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นเจ้าค่ะ
นะ ดีดีมากมายม นะอนุโมทนาจ้ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ท่านต่อไปครับ